ทีนี้เราก็จะมาใส่จานนะคะใส่ภาชนะพักไว้ก่อนทุกคน เพื่อให้เขาเย็นตัวมาก มากมาก เขาเย็นตัวแล้วเราจะมา ห่อกัน นี่เลยจ้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนมาวันนี้เรามาทำปอเปี๊ยะกันอีกแล้วนะคะวันนี้ แม่จ๋าจะทำปอเปี๊ยะให้พี่คนหนึ่งเนาะจะห่อปอเปี๊ยะให้พี่พี่คนหนึ่งที่อยู่เดนมาร์กนี่แหละค่ะเนาะเขาอยู่ฝั่งโคเปนเฮเกนเนาะก็ เดี๋ยวจะห่อให้พี่เขาเนาะเพราะพี่เขาก็จะมีปัญหา แขนข้างหนึ่งเนาะก็ไม่สะดวกที่จะห่อเองเดี๋ยวแม่จ๋าจะห่อวันนี้แม่จ๋าจะทำปอเปี๊ยะนะคะห่อให้พี่เขาเนาะแต่ตอนนี้เราจะมาผัดไส้กันก่อนนะคะทุกคนเราจะมาผัดไส้กันก่อนตอนนี้แม่จ๋าก็เตรียมเครื่อง เครื่องปรุงอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กันค่ะแล้วเดี๋ยวพอเราผัดไส้เสร็จเราก็จะทิ้งไว้ให้ให้เขาเย็นตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกันอีกที่หลังนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาผัดไส้ปอเปี๊ยะกันอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราเอา กระทะคู่ใจก่อน เดี๋ยววันนี้ใช้ใบนี้มันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเนาะ นะคะ โอเคคลิปนี้มันจะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะใช้เครื่องดูดอากาศนะทุกคน มาจ้า จะเป็นปอเปี๊ยะอ่าวันนี้เป็น ไส้หมูนะหมูวันนี้เป็นหมู มีเอ่อเป็นกะหล่ำนะคะแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะทุกคนเห็ดหอม เห็ดหอม มีสามเกลอมีวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะของเราแต่เดี๋ยวเราจะห่อกันตอนที่เขา ผัดไส้เสร็จแล้วก็เย็นตัวก่อนเนาะอันนี้เราก็เอาออกจากช่องแช่แข็งนะช่องแช่แข็งมาเพื่อให้เขาละลายก่อน จ้ะ อ่ะเดี๋ยวรอ กระทะร้อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันไปสักหน่อย ใส่ไม่เยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวไส้มันจะแฉะ เดี๋ยวไส้มันแฉะค่ะ นะคะ จริงๆแม่จ๋าก็ไม่ได้ professional อะไรนะทุกคนไม่ได้ชำนาญ เอ่อเรื่องการทำกับข้าวหรือว่าอะไรมากมายเนาะก็ทำพอพอทำกินเองได้ไม่ได้ทำขายอะไรเนาะอย่างอย่างปอเปี๊ยะเนี่ยแม่จ๋าก็เพิ่งจะมาหัดทำอยู่ที่นี่แหละค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำขายหรอกพอดีเอ่อก็ทำลงคลิปลงอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วพอดีพี่เขาก็เอ่ออยากกินเนาะนะคะเราก็เลยถือโอกาสเอ่อพี่เขาก็เลยแบบให้ห่อให้นะคะให้ห่อขายให้นะคะไม่ใช่ให้ห่อให้ให้ห่อขายทำขายให้เขานะคะแต่แม่จ๋าก็ก็เลือกที่จะไม่ขายนะคือไปซื้อของมาให้พี่เขาจ่ายค่าของค่าขนส่งแค่นั้นนะคะแต่ส่วนค่าแรงค่าห่ออะไรเงี้ยแม่จ๋าไม่ได้คิดเพราะว่าถือว่าเป็นการฝึกมือไปในตัวเนาะนะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรแบ่งปันกันเนาะนะทุกคนนะไม่ได้คิดอะไรมาก ถือว่าเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งแล้วเราได้ฝึกมือในการทำไปด้วยก็ไม่รู้ว่าทำออกไปแล้วรสชาติจะถูกใจพี่เขาหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวเรามา ลุยกันเลยนะคะตอนนี้น้ำมันเราก็เริ่มจะร้อนก็ไม่ต้องถึงให้ขนาดร้อนจีร้อนจัดนะคะเราก็จะเอาสามเกลือลงไป คน เดี๋ยวมันร้อนจัดมากเดี๋ยวมันจะไหม้ นะ เดี๋ยวมันสีไหม้ อ่ะตอนนี้สามเกลือเราก็ลงไปเรียบร้อย เครื่องดูดอากาศจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคนนะแม่จ๋าก็ไม่มีไมโครโฟนด้วย กระทะใบนี้มันจะค่อนข้างลึกนะคะมันจะค่อนข้างลึกมันจะมีเอ่อจะทำปริมาณเยอะๆก็โอเคทำเป็นหม้อเป็นอะไรได้เลยนะกระทะอันนี้ แต่จริงๆใช่ไหม นี่เดี๋ยวแม่จ๋า เดี๋ยวจะโชว์กระทะใบโปรดกระทะใบโปรดที่เวลาทำกับข้าวทุกคนจะเห็นแม่จ๋าใช้กระทะใบนี้ตลอดเพราะรู้สึกว่ามันแม่จ๋าชอบมันถนัดมือแล้วก็แต่ว่ามันมันผ่านศึกสงครามมาเยอะมากทุกคนเนี่ยแม่ก็แม่จ๋าก็ไม่ยอมทิ้งนะคือรู้นะเวลาทำกับข้าวก็มีปัญหาตรงนี้นะคะมันจะติดกระทะเพราะว่าไอ้เทฟลอนอะไรของเขาเนี่ยมันหลุดออกไปหมดแล้วแต่แม่จ๋าก็ไม่อยากจะทิ้งมันเพราะมันถนัดมือชอบค่ะรู้สึกชอบเวลาทำกับข้าวทีไรก็ชอบหยิบอันเนี้ยมามาแต่ แต่ไวๆนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย สั่งกระทะมาอีกใหม่อีกสองใบพอของมาอันนี้ก็คงจะต้อง bye bye ลาจากกันนะอีใบนี้นะคะใช้มานานมาก ก็ผัด แม่จ๋าก็จะผัดให้มัน หอมๆแล้วก็ เหลืองๆหน่อยนะคะ มันขาวอยู่ วันนี้เราใช้ หมูสับ อันนี้มาสดๆที่ไม่ได้เป็นหมูแช่แข็งนะคะ อันนี้หมูสดเลยนะ ใส่ถุงมือเดี๋ยวจะบี้หมู เดี๋ยวรอ นี่สักหน่อย อืมหอมแล้ว ตอนนี้หอมแล้ว อ่ะมา เดี๋ยวเราทีนี้เรามาใส่หมูกันค่ะ หมูสดๆเลยนะคะ ขยี้ขยี้ให้เขา แตกเขาจะได้ร่วนๆนะทุกคนจะได้ไม่เป็นก้อน อ่ะเดี๋ยวตอนนี้หมูเราก็ ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเดี๋ยวเราจะใส่ผักนะ เอาเดี๋ยวใส่เห็ดหอมก่อนแล้วกัน เห็ดหอม นะคะ แครอทจ้า แล้วก็ แมทคูณจาน เป็นผักกะหล่ำค่ะ ล้นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ มันจะยุบนะคะ ดูเส้น เดี๋ยวเรามาใส่วุ้นเส้นค่ะ ในช่วงนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะ คลุกเคล้าทุกสิ่งให้เข้ากันและให้เขาสุกนะคะในช่วงนี้แม่จ๋าก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยเนาะมันจะได้คลุกเคล้ากัน กันไปเลยในตัวนะคะ เดี๋ยวปรุงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยชิมรสขาดอะไรแล้วค่อยเติมอ้าวนี่เปิดไม่ได้ โอ้ดี เดี๋ยวค่อยชิมแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง มันก็จะได้สุกแล้วก็รสชาติมันก็จะได้ทั่วถึงกันไปในตัวพร้อมกันเลยนะ คือเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องทำรสชาติที่ที่ที่แบบว่า รสชาติจัดมากนะเพราะทุกคนเพราะว่าเอ่อปอเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะไปจิ้มกับน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้ม ถ้าเราแบบว่าทำรสหนักไปเอาไปจิ้มน้ำจิ้มมันยิ่งจะหนักไปนะคะมันจะ รสชาติหนักไปหน่อย แล้วค่อยเติม ตอนนี้ก็เริ่ม ผักก็เริ่มยุบตัวแล้วอยากให้วุ้นเส้นเขา สุกอีกสักหน่อยเนาะ อันไหนลองชิมซะหน่อยสิ รสชาติเป็นยังไงแล้ว เติมน้ำปลาไปหน่อย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเท่านี้แหละ แล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาจะเอาออกมาใส่จานแล้วก็ให้เขาเย็นตัวแล้วค่อยมาห่อกันนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ จานนะคะ มาใส่ภาชนะพักไว้ก่อนนะทุกคน เพื่อให้เขาเย็นตัว หนักมาก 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 เดี๋ยวให้เขาเย็นตัวแล้วเราจะมา ห่อกัน นี่เลยจ้า